เรื่องนี้ส่งมาจากคุณแอน คุณแอนเล่าว่าย้อนกลับไปเมื่อราว 30 ปีก่อน บ้านที่เราอยู่เป็นที่ดินที่ยายยกให้กับแม่ และพี่น้องของแม่ปลูกอยู่ด้วยกัน โดยบ้านของป้าและบ้านของยายอยู่ด้านหน้าติดถนน ส่วนบ้านของเราปลูกอยู่หลังบ้านของป้า และด้านหลังบ้านของเราจะติดกับคลอง เวลาน้ำขึ้นก็จะมีขยะขึ้นมาติดริมตลิ่งหลังบ้านเรา ยายก็ชอบไปเก็บ เพราะแกไม่ชอบความสกปรก ยายทำแบบนี้ตลอด จนมีวันหนึ่งยายไปเก็บขยะตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติคือหลังจากนั้นยายก็ไม่สบาย และเดินไม่ได้โดยไม่มีสาเหตุ แม่กับป้าพายายไปหาหมอ ทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชน หมอตรวจแล้วบอกว่ายายไม่ได้เป็นอะไร ร่างกายยายไม่ได้ผิดปกติ เวลาอยู่บ้านยายจะนอนอย่างเดียว แต่พอออกไปหาหมอยายจะดูแข็งแรงขึ้นมาทันที จนสุดท้ายเมื่อหมอธรรมดารักษาไม่ได้ แม่และพี่น้องของแม่ตกลงที่จะพายายไปหาพระที่วัด เมื่อพระตรวจดูดวงชะตาวันเดือนปีเกิด ก็บอกกลับมาว่ายายชะตาขาดแล้ว และที่ยังอยู่ไม่ใช่ยาย แต่เป็นสิ่งอื่นที่มาอาศัยร่างอยู่เท่านั้น พวกเราตกใจกันมาก เพราะท่านถามว่ายายไปทำอะไรมา แม่จึงบอกว่ายายชอบไปเก็บขยะริมคลองหลังบ้าน เก็บมาหลายอย่าง ไม่รู้อะไรเป็นอะไร พระท่านจึงบอกว่ายายน่าจะโดนของ เพราะของบางอย่างเป็นของไม่ดีที่เขาปล่อยลอยน้ำมา ถ้ามีใครไปจับไปโดน ของก็อาจจะเข้าตัว พระท่านก็ทำพิธีให้ และบอกให้ทุกคนทำใจไว้เลย เพราะอีกไม่นานทุกอย่างก็จะจบลง เมื่อพายายกลับบ้าน กลางวันยายจะนอนนิ่งเฉยๆ แต่พออาทิตย์ตกดินยายจะลุกขึ้นมานั่งคุย แต่ที่คุยด้วยกลับไม่ใช่ยาย เพราะยายจำลูกหลานไม่ได้สักคน บางครั้งพูดออกมาก็เป็นเสียงเด็ก บางครั้งก็เป็นเสียงผู้ชาย บางครั้งก็เป็นเสียงยายปกติ ทุกเย็นตอน 4 โมงเย็น แม่ต้องไปรอรับเราที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน และพากันเดินเข้ามาบ้านเพื่อไปหายาย ซึ่งบ้านของยายอยู่ห่างจากเราแค่ 10 ก้าวเอง เมื่อไปถึงหน้าเห็นยายนอนอยู่ แต่เมื่อยายเห็นเรา ยายก็ถามว่าไปไหนมา เมื่อกี้เดินไปหาที่บ้านไม่มีใครอยู่เลย แม่เรางง เลยบอกไปว่าแม่เดินไปตอนไหน แม่ไม่ได้เดินไป แม่นอนติดเตียง แม่จะเดินไปยังไง ยายก็ตอบกลับว่า ก็ข้าเดินไปบ้านเองมาเมื่อกี้ ยายเพ้อและพูดเป็นเสียงคนอื่นอยู่เกือบ 2 อาทิตย์ และสุดท้ายยายก็เสียชีวิตลง พอยายเสียชีวิตยิ่งน่ากลัวมากๆ เพราะที่วัดมีงานประจำปี ไม่สามารถนำศพไปตั้งสวดได้ จึงต้องสวดศพที่บ้าน และบ้านเรามีเชื้อสายมอญ ถ้าตั้งศพที่บ้าน จะฉีดยาและวางศพไว้บนเตียงกางมุ้งไว้ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ เพราะมองเข้าไปในบ้านก็จะเห็นศพยายที่อยู่ตรงกลางบ้าน เป็นภาพติดตามากสำหรับเด็กอย่างเรา เรื่องราวต่อมาชื่อเรื่องว่าปอบในความฝัน เรื่องมีอยู่ว่าเราเป็นคนฝันแม่นค่ะ แม่นที่ว่า ฝันแล้วเกิดขึ้นจริง ตอนฝันจะจำเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้ จำได้แค่ลางๆ จนมาเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆ ถึงมานั่งว่าเคยพบเจอที่ไหนมาก่อน เริ่มตอนอายุ 15 ปี ฝันว่ามียายแก่ๆ คนหนึ่งเดินมาถามทาง เสื้อผ้ามอมแมม รองเท้าไม่ใส่ ยายถามว่า หนูรู้ไหมว่าวัดไปทางไหน ในฝันเป็นตอนกลางวัน เรายืนตากผ้าอยู่หน้าบ้าน เราก็ชี้ไปทางนั้น แต่สิ่งที่ทำให้ตกตะลึงคือ ยายแก่ๆ ค่อยกลายเป็นหมาดำ คนทั้งคนค่อยๆเปลี่ยนสภาพไปเรื่อยๆ กลายเป็นหมาดำตัวโต หลังจากนั้นฟ้าก็สว่าง กลับกลายเป็นกลางคืน พระอาทิตย์เปลี่ยนเป็นดวงจันทร์ หมาดำตัวนั้นวิ่งกลับไปกลับมาอยู่หน้าบ้าน พร้อมโหยหวน ขนลุกกว่านั้นคือ มันหัวเราะไปด้วย รู้ว่าฝันแต่ทำอะไรไม่ได้ งงตัวเอง ทำไมไม่เข้าบ้าน กลับยืนอึ้ง แข็งทื่อ ทำอะไรไม่ถูก โชคดีหน่อย มันเข้ามาใกล้ตัวบ้านไม่ได้ วิ่งกลับไปกลับมาแค่ตรงถนนหน้าบ้าน หอนไปหัวเราะไป แต่คำที่กระชากหัวใจที่สุดคือ ขอเข้าไปหน่อย ได้ยินไหม ให้เข้าไปหน่อย แล้ววิ่งไปวิ่งมาอยู่แบบนั้น บางครั้งเหมือนพยายามกระโจนเข้ามาหาเรา แต่ก็เด้งกลับไป ในฝันเรากลัวสุดขีด คิดถึงตายายขึ้นมาทันที แหกปากร้องไห้ ตาให้ช่วย ยายให้ช่วย ยืนชักดิ้นชักงออยู่ตรงนั้น จะช็อกตายให้ได้ ร้องออกมาไม่มีเสียงเลย เป็นแค่อ้าปาก พะงาบพะงาบ หมาดำตัวนั้นมองมาทางเรา ตาแดง น้ำลายไหล ตัวใหญ่ดำสนิท แยกเขี้ยว และหัวเราะเยาะใส่เรา กระโจนเข้ามาหา แต่ก็เด้งออกไปตลอด ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่เรียกตาจ๋า ทั้งตะโกน ทั้งร้องไห้ จากนั้นภาพก็ตัด ลืมตา ตื่น เหงื่อไหลเต็มไปหมด เปียกทั้งตัว หมาแถวบ้านก็หอนทุกสารทิศ ตาเปิดไฟเดินมา นั่งข้างๆ ถามคำเดียวว่า หมาดำใช่ไหม ตอนนั้นช็อก ได้แต่พยักหน้ารับ แล้วตาก็หายไปในห้องพระ เดินกลับมาพร้อมหลวงพ่อโต เนื้อดำ กำชักหนักหนา ใส่ห้ามถอด 7 วัน ดึกห้ามออกจากบ้าน ไหว้พระก่อนนอน เรื่องถือศีลแกไม่ห่วง เพราะแกสอนเราเสมอ ทำดีได้ต้องได้ดี คิดดี พูดดี ทำดี ก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ แต่ก็หลับไม่ลง นึกถึงตอนหน้าของยายแก่ในฝัน เช้าได้คุยกับยาย ยายว่ามึงเนื้อหอม มันคงอยากกินมึง หรือไม่ก็อยากลองของกับตามึง ตาก็นิ่งไม่พูดอะไร หลังจากนั้นเวลาผ่านไป 5 ปีจนลืมไปแล้ว พอดีมีงานศพก็เลยได้ไปร่วมงานศพของยายคนหนึ่ง ใครๆก็ว่ายายคนนี้เป็นปอบ ตายเพราะเครื่องในเน่า แปลกมาก ร่างกายตายไป 7 วันแล้ว เขียวบวมช้ำหมดแล้ว แต่ตอนแกตายมีคนเห็นว่าแกปั่นจักรยานล้ม ทำให้สยองกันไปหมด เพราะเป็นไปไม่ได้ที่แกจะตายได้ 7 วัน แล้วออกมาปั่นจักรยานให้คนเห็น ทางการแพทย์เขาว่าระบบภายในล้มเหลว แล้วที่ช็อกที่สุดคือ ยายคนนี้ล่ะที่เป็นหมาดำในความฝันเราเมื่อหลายปีก่อน เห็นรูปหน้าศพแกแล้ว เราจำได้แม่น ภาพเหตุการณ์ความฝันย้อนลอยมา เราเข่าทรุดหน้าซีดกระซิบบอกตากับยาย แกก็พากลับเลย ตาทำน้ำมนต์ให้อาบ ให้สวดมนต์ก่อนนอน ห้อยหลวงพ่อโต ดึกๆมา หมาก็หอนเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วก็เงียบไป คือเราฝันอะไรแบบนี้บ่อยมาก เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องราวของสองสาวชุดดำ สำหรับเรื่องนี้ถือเป็นตำนานของเรื่องผีเมืองไทยที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้ว เรื่องจริงของคุณหนุ่มในคืนวันหนึ่ง ขณะที่คุณหนุ่มกำลังเดินทางกลับบ้าน หลังจากที่ไปเที่ยวกับเพื่อนแถวแถวรัชดา ระหว่างที่ขับรถกลับ ตอนนั้นประมาณตีสองกว่าๆก็พบหญิงสาวสองคนสวมชุดดำทั้งยืนโบกรถอยู่ ตัวคุณหนุ่มเองมองกระจกหลัง ก็ไม่เห็นแท็กซี่ตามมา จึงเข้าใจว่าหญิงสาวสองคนโบกรถตัวเอง อีกทั้งเวลานั้นก็ดึกมากแล้ว แท็กซี่คงหายาก และสองสาวนั้นก็หน้าตาดีด้วย คุณหนุ่มจึงตัดสินใจจอด คุณหนุ่มเปิดกระจกเพื่อถามสองสาวชุดดำว่าจะไปไหน สาวชุดดำคนหนึ่งบอกว่ารบกวนช่วยพาไปส่งที่วัดเสมียนนารีที คุณหนุ่มเห็นว่าเป็นทางผ่านพอดี จึงตอบตกลงไป เมื่อทั้งสองสาวขึ้นมาบนรถ คนหนึ่งนั่งหน้า ส่วนอีกคนนั่งหลัง ระหว่างทางคุณหนุ่มรู้สึกแปลกใจ ว่าทำไมเธอทั้งคู่ถึงไม่คุยกันเลย อีกทั้งหน้าตาเธอก็ดูเศร้า แม้แต่เวลาที่ชวนคุยก็เป็นลักษณะถามคำตอบคำ คุณหนุ่มก็คิดในใจว่าสงสัยจะมีญาติเสียอยู่ที่วัด ทำให้คุณหนุ่มที่ตอนแรกตั้งใจจะขอเบอร์โทรไว้ ต้องหยุดความตั้งใจนั้น เมื่อขับผ่านถนนสายวิภาวดีมาเรื่อยๆ จนมาถึงหน้าทางเข้าวัดเสมียนนารี ขณะที่รถกำลังข้ามทางรถไฟและเลี้ยวขวา คุณหนุ่มได้มองทางขวาชั่วประเดี๋ยวเดียว แล้วหันกลับมาถามว่าทั้งคู่จะลงตรงไหน แต่ปรากฏว่าเธอทั้งคู่หายไปแล้ว ระหว่างทางที่เลี้ยวก็ไม่ได้ยินเสียงเปิดประตู หรือปิดประตูแต่อย่างใด แล้วทั้งสองลงไปตอนไหน ในช่วงเวลาที่คุณหนุ่มกำลังสับสน สายตาก็เหลือบไปมองทางขวา ซึ่งเป็นรางรถไฟ ภาพที่คุณหนุ่มเห็นก็คือ หญิงสาวสองคนนั้นอยู่บนทางรถไฟ ร่างกายขาดครึ่ง เหลือแค่ท่อนบน และเธอทั้งสองกำลังคลานเข้ามาหากัน เหตุการณ์นี้ทำให้คุณหนุ่มเป็นโรคหัวใจมาจนถึงทุกวันนี้ หลายคนคิดว่าเพราะฤทธิ์สุราทำให้คุณหนุ่มเห็นภาพหลอน แต่มีคนขับแท็กซี่จำนวนมากที่เคยได้รับไปส่งที่วัดเสมียนนารีและเจอเหตุการณ์ทำนองเดียวกัน นั่นก็คือจู่ๆก็หายไปจากรถจนกระทั่งมีผู้นำข้อมูลมาจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดที่พาดหัวหน้าหนึ่งว่าตายขาดสยอง นางสาวสุรีและสุรีทิพย์สุขีสองพี่น้องขับรถสวนรถไฟ โดยศพสาวทั้งสองได้ถูกรถไฟทับขาดครึ่งสยองใกล้วัดเสมียนนารี เรื่องราวต่อไป จะเป็นเรื่องราวของผู้โดยสารแท็กซี่ เรื่องจริงจากคุณกรณ์ คุณกรณ์มีอาชีพขับแท็กซี่มา 4-5 ปี ซึ่งคุณกรณ์จะเช่ารถแท็กซี่มาขับเป็นรายอาทิตย์จากอู่แท็กซี่แห่งหนึ่งแถวนนทบุรี และรถแท็กซี่ที่ขี่มาจะไม่ใช่คันเดิม ช่วงสายวันหนึ่ง คุณกรณ์ก็ไปรับแท็กซี่มาขับตามปกติ ทุกครั้งที่รับรถมาใหม่ คุณกรณ์ก็จะจอดรถไว้หน้าบ้าน และล้างทำความสะอาดทั้งภายนอกภายใน แต่คุณกรณ์ก็สะดุดกับคราบดำๆที่เบาะหลัง ซึ่งเช็ดยังไงก็เช็ดไม่ออก จากนั้นคุณกรณ์ก็เข้าไปนอนเอาแรงเพื่อจะออกไปวิ่งรถกะกลางคืน คืนนั้นคุณกรณ์ออกจากบ้านมาที่รถแท็กซี่ และคุณกรณ์ก็เหลือบไปเห็นรอยคล้ายๆมือคนที่กระจกโดยสารด้านหลังฝั่งคนขับ คุณกรณ์จึงเอาผ้าเช็ดรอยมือนั้น แต่เช็ดไม่ออกเพราะเป็นรอยที่เกิดจากด้านในรถ คุณกรณ์จึงเปิดประตูออกมาเพื่อเช็ดรอยมือโดยไม่ได้เอะใจอะไร เพราะคิดว่าคงเช็ดทำความสะอาดไม่ทั่วถึง ก่อนออกรถจากบ้านแถวนนทบุรีมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพตระเวนหาผู้โดยสาร คุณกรณ์เล่าว่าคืนนี้มีเหตุการณ์แปลกๆ เมื่อผู้โดยสารโบกรถ คุณกรณ์แวะจอด แต่ผู้โดยสารกลับมองรถ และมองผ่านไปโบกรถคันหลังแทน ซึ่งเป็นแบบนี้หลายครั้งในคืนนี้ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย นอกจากคิดว่าคืนนี้รายได้น้อยกว่าทุกครั้ง สักประมาณตีสี่ คุณกรณ์วิ่งรถเปล่าเพื่อเดินทางกลับบ้าน จู่ๆรถก็เกิดอาการดับกลางคัน คุณกรณ์หงุดหงิดมาก และลองโทรหาเพื่อนที่ขับแท็กซี่กะกลางคืนเหมือนกัน โชคดีที่เพื่อนอยู่ไม่ไกล จากนั้นไม่เกิน10 นาที แท็กซี่ของเพื่อนคุณกรณ์ก็มาจอดด้านหน้า เพื่อนคุณกรณ์ลงมาจากรถพร้อมอุปกรณ์จัมแบต และถามคุณกรณ์ว่า ผู้หญิงกับเด็กในรถจะลงไหนกัน ต่อไปจะเป็นเรื่องของคุณนัทและคุณวิน ซึ่งเรียนอยู่ชั้นม.6 ทั้งคู่โรงเรียนรด.และวันมะรืนนี้จะต้องไปเขาชนไก่ เพื่อฝึกภาคสนามเป็นเวลา 5 วัน 5 คืน คุณวินซึ่งติดธุระด่วนกับทางบ้าน จึงได้ทำเรื่องแจ้งขอไม่เดินทางไปพร้อมกับทุกคนในช่วงเช้า แต่จะเดินทางตามไป ด้วยตนเองในช่วงเย็นแทน เมื่อถึงวันเดินทาง รถออกเดินทางจากกองพันทหารราบที่ 11 เวลา 8 โมงเช้า และไปถึงเขาชนไก่ จังหวัดกาญจนบุรีเวลาเที่ยงกว่าๆ ซึ่งนัดและเพื่อนๆร่วมชั้นทั้งหมดก็จัดข้าวของและทำการฝึกในทันที ใครที่เคยมาฝึกจะรู้ดี ว่าทั้งร้อนและทั้งฝุ่นเยอะ เมื่อการฝึกต่างๆผ่านไปจนถึงช่วงอาหารเย็น นัดซึ่งเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่ก่อนหน้านี้แล้ว เริ่มรู้สึกเหมือนจะเป็นลมหน้าซีด เพื่อนที่เห็นเลยไปแจ้งครูฝึกทำให้นัดได้ถูกแยกไปที่ห้องพยาบาลจนกว่าอาการจะดีขึ้น คืนนั้นทุกคนกางเต็นท์นอนในสนาม ส่วนนัดนอนที่ห้องพยาบาล โดยที่ข้างเตียงนัดคือเพื่อนจากอีกโรงเรียนหนึ่งที่ป่วยจากการฝึกเช่นกัน เวลาประมาณ 5 ทุ่ม นัดตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำข้างห้องพยาบาล ซึ่งห้องน้ำตรงนี้มีอยู่ห้องเดียว และมีคนกำลังเข้าอยู่ นัดรอสักพักประตูก็เปิดออก เป็นวินเดินออกมา นัดทักทายวินที่เพิ่งเดินทางมาถึง และบอกว่ากูสบายเลยได้นอนเตียงวินก็หัวเราะตอบ และบอกว่ากูมาสักพักแล้ว ข้างนอกนี้มืดและเงียบมากเลยว่ะ จากนั้นทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไป นัดกลับมาที่เตียง เพื่อนข้างเตียงเข้ามากระซิบถามนัดว่าเมื่อกี้นายคุยกับใครอยู่ นัดบอกว่าเพื่อนสนิทเราเอง มันติดธุระเพิ่งตามมาถึง เพื่อนข้างเตียงนัดสีหน้าเปลี่ยนทันที ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ทำไมเพื่อนนายเลือดเต็มตัวอย่างนั้นล่ะ